อ่ะ ที่มีสาวญี่ปุ่นนักชกญี่ปุ่นเนี่ยมาให้กำลังใจด้วยนะวันนี้เมืองทรัพย์วันนี้เป็นไงบ้างน้องวันนี้แจ้งเกิดไหม
ครับผมแจ้งเกิดครับ
โอ้แจ้งเกิดสำเร็จแล้วนะ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ยกไหนยกสองมันงอนงันไหมโดนอะไร
ไม่ครับมันทรงแบบนั้นแหละ
มันเป็นไง ต้องแบบนั้น <laughs> คนเขาเราก็ เสียวเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
โอ้หลังจากนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็คุมเกมได้ครับ
คุมเกมได้วันนี้ได้อะไรวันนี้อาวุธอ่ะ
ก็ได้เตะครับ
ได้เตะได้หมัด
ลูกหนักลูกแข็งแรงครับ
ลูก หนักกว่าใช่ไหมเอาละครับกลับมาแล้วนะวันนี้กลับมากู้ศรัทธาไหม
ครับ ผู้ศรัทธา
กู้ศรัทธาเลยนะเป็นไงบ้างอยากจะบอกแฟนมวยยังไงเอ้ากลับมาแล้วเนี่ย
ก็ กลับมาแล้วครับก็ไฟหน้าก็ฝากเชียร์เหมือนเดิมครับ
ฮะ
ไฟหน้าก็ฝากเชียร์เหมือนเดิม
ฝากเชียร์เหมือนเดิมนะพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดอะ
ก็144เนี่ยแหละ
ประมาณนี้นะ
ครับผม
จะกลับไปชกบันอีกไหมเนี่ย
ก็น่าจะต้องกลับไปแล้ว
กลับไปนะนิ้วเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยังอ่ะตรงไหน
หายแล้วครับ
หายแล้วใช่ไหมเอาล่ะครับผมเอาเมืองทรัพย์กลับมาแล้วนะ
ครับ
ยินดีด้วยน้องยินดีด้วยโอเคครับ